พี่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมอรรถชัยกีฬาสปอร์ตครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับเล่นมาประมาณสามอาทิตย์
ซ้อม ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
สามที่ที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามครับ
อ๋ออยู่ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างอยู่นะตอนนี้
ก็มีกอไผ่มาสังคำครับก็ไก่ชนครับ
อืมเพื่อนพี่เพื่อนน้องในค่ายเชิญเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยซ้ายฝีมือครับ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยใช่ไหมโปเย
ครับ ครับ
วันนั้นไปต่อยกันที่
วันลุมพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ผมเบียดชนะมา
อ๋อเบียดชนะเข้ามาก็คือเบียดเบียดกันเลยเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อเนี่ยเราชนะเข้ามา
ครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือเหมือนกันนะครับ
อืมแต่วันนั้นเราสามยกเนาะ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้ห้ายกต่อยร้อยยี่สิบสอง
ครับ
อืมแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่แต่ห้ายก
ครับ
คิดว่าวันนี้มาย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ก็นะ จอจะมาย้ำชัยชนะครับ
อืมและล่าสุดห้ายกนี่เราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดก็ที่นี่
ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เอ้ยต่อยที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยเหรออ๋อวันนั้นต่อยกับใคร
ครับ อ่าเพชรทองครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนเหมือนกันเวทเท่าไหร่ร้อย ห้า
วันนั้นปล่อยต่อยนะครับก็เข้ามาแทนครับ
อ๋อไปเขามาแทน อ๋อก็เลยปล่อยขึ้นไปแต่ก็ชนะมาเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบสองเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดสองเอง
โอ้ยสบายสบายไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้
ก็ พร้อมนะครับ
เต็มร้อยนะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมย้ำชัยนะ
ครับ
อ่าไม่ให้เขามาแก้มือเลยนะ
ครับ
อ่าไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ ห้ากิโลครับประมาณ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็รวมๆร้อยไฟได้นะครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดพะเยาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องเชิญชวนแฟนหมัดมวยจังหวัดพะเยาแฟนมวยภาคเหนือนะครับแล้วก็ทั่วประเทศนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะนี่ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ